สวัสดีค่ะนักเรียนเจอกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูวินนี่นะคะ ในรายวิชานะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะวิชาทัศนศิลป์นะคะ ก็คือวิชาการวาดภาพนะคะ หรือการปั้นการแกะนั่นเอง ซึ่งศิลปะก็จะมีศาสตร์หลายอย่างนะคะ แต่วันนี้คุณครูจะนำวิชาศิลปะนะคะ มาบูรณาการกับวิชานาฏศิลป์ บูรณาการอย่างไรนะคะ เราจะให้นะคะในงาน1ชิ้นนะคะทำได้2วิชาสามารถวัดและประเมินผลได้ทั้ง2วิชาเลยนะคะ นั่นก็คือ เมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านู้นนะคะ ที่เราได้เรียนวิชานาฏศิลป์มาแล้ว เด็กๆ ได้เรียนแบบท่าทางของสัตว์ใช่ไหมคะจำได้ไหมเอ่ยว่าเราได้เรียนแบบท่าทางของสัตว์อะไรไปบ้างนะคะ มีนกมีปลา มีม้า มีกวางนะคะ มีอะไรอีก มีช้างไหมคะ มีสัตว์อะไรก็ได้ที่เราสามารถเรียนแบบนะคะท่าทางตามวิชานาฏศิลป์ แต่วันนี้เราจะนำวิชานาฏศิลป์มาวาดในวิชาศิลปะนั่นก็คือ ให้นักเรียนเลือก สัตว์นะคะที่นักเรียนได้เรียนแบบไปในสัปดาห์ก่อนนู้นนะคะ แล้วก็ชอบสัตว์ตัวไหนนะคะ อย่างคุณครูนี่ชอบปลาคุณครูนี่ก็วาดปลาลงบนกระดาษนะคะ A4 หรือกระดาษสมุดวาดรูปของนักเรียนก็ได้นะคะ วันนี้นะคะสำหรับวิชาศิลปะในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนในเรื่องของวงจรสี สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนในเรื่องของ วรรณะสีซึ่งมีวรรณะร้อนและวรรณะเย็นนะคะ เราไปดูกันว่าสีวรรณะร้อนและสีวรรณะเย็นเป็นอย่างไรและให้ความหมายอย่างไรไปกันค่ะ วรรณะสีก็คือการแสดงออกของโทนสีซึ่งจะแบ่งออกเป็น2วรรณะนะคะ นั่นก็คือวรรณะร้อนและวรรณะเย็น วรรณะร้อนจะให้ความรู้สึกนะคะ เร่าร้อนนะคะ ตื่นเต้น สะดุดตา แต่ถ้าเป็นสีวรรณะเย็นนะคะ จะให้ความรู้สึกอบอุ่น สงบ ชวนค้นหา นี่คือสีของวรรณะเย็นนะคะ สีวรรณะร้อนมีสีอะไรบ้างนะคะ สีวรรณะร้อนก็จะมีสีเหลือง สีส้ม สีแดง สีม่วงแดงนะคะ สี ส้มออกเหลืองๆนะคะ สีชมพูที่เป็นชมพูเข้มนะคะ จะอยู่ในโทนของสีวรรณะร้อน แต่ถ้าสีวรรณะเย็นก็จะได้แก่สีเขียวอ่อน เขียวเข้ม เขียวกลาง สีฟ้า สีน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงินนะคะ หรือแม้กระทั่งสีดำกับสีน้ำตาล สีเทานะคะ ก็จะเป็นสีที่อยู่ใน วรรณะเย็นนะคะ รวมถึงสีขาวด้วยนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่า สีสองวรรณะนี้นะคะ เมื่ออยู่ด้วยกันแล้วมันจะสร้างความแตกต่างและจุดเด่นให้เราได้นะคะ นักเรียนเห็นกวางไหมคะ กวางเป็นสีวรรณะร้อน เราจะใส่สีวรรณะร้อนสลับกันในกวาง และสีวรรณะเย็นจะเป็น background ซึ่งเมื่อสองสีวรรณะนี้อยู่ด้วยกันนะคะ ก็จะทำให้ภาพเกิดมิติ เกิดความน่าสนใจนะคะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะ ลองไปทำดูว่าเราจะทำอย่างไรคุณครูวินนี่จะสอนให้ค่ะ มาค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้เรียนในวันนี้นะคะ มีอะไรบ้าง 1. กระดาษ100 ปอนด์กระดาษ A4 หรือกระดาษสมุดวาดรูปนะคะของนักเรียน และ 2 ไม้บรรทัดค่ะ และดินสอนะคะ คุณครูวินนี่ไม่มีดินสอ คุณครูวินนี่ก็ใช้สีไม้นะคะ และที่เราจะต้องใช้อันต่อไปก็คือ สีไม้ค่ะ สีไม้นักเรียนสามารถใช้ได้ทั้ง 12 สีและ 24 สีนะคะ ใครที่มีกล่องเล็กก็ใช้กล่องเล็กไปก่อนก็ได้นะลูก ไม่ต้องซื้อกล่องใหญ่นะคะ วิธีการนะคะทำงานขั้นตอนมีดังนี้ ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดนะคะ วางทาบลงไปบนกระดาษแล้วก็ขีดตามแนวนอนนะคะ ขนาดให้เท่ากับไม้บรรทัดของเรานะคะ ขีดตามแนวนอนไปเรื่อยๆ แต่ตรงกลางเราจะวาดภาพสัตว์ที่เราได้เลียนแบบท่าทางในวิชานาฏศิลป์ไปแล้ว และนักเรียนก็เว้นตัวปลาไว้นะคะ แล้วก็วางทาบไปเรื่อยๆ จนสุดกระดาษ แล้วนักเรียนก็ใช้ไม้บรรทัดเหมือนเดิมค่ะ วางทาบนะคะ เป็นแนวตั้งเมื่อกี้เป็นแนวนอนแล้วเนาะ เป็นแนวตั้งนะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ ขนาดของไม้บรรทัด แล้วก็ลากไปเรื่อยๆ โดยเว้นนะคะ ตัวปลาไว้นะคะ โดยเว้นตัวปลาไว้ เราจะไม่ขีดตรงตัวปลา เสร็จแล้วให้นักเรียนวางไม้บรรทัดแนวเฉียงแบบนี้นะคะ จะได้เส้นทะแยงพอดี นักเรียนเห็นไหมคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ขีดไปเรื่อยๆให้เสร็จ เมื่อเราขีดเส้นนะคะ เป็นแนวทะแยงจนได้แบบนี้แล้วนะคะ ครบทุกเส้นนะคะ อันนี้นักเรียนสามารถให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะสำหรับเด็กๆเนาะป.1 นะคะ สามารถให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ เพราะเราจะเรียนพื้นฐานไปพร้อมกันนะคะสำหรับป.1 2 3 เนาะทีนี้ปลานะคะครูจะให้ปลาเป็นวรรณะเย็นนะคะ ปลาของคุณครูคุณครูก็ต้องแบ่งก่อนนะคะทำให้มันเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม ในตัวปลานะคะ เป็นวงกลมได้ไหมได้ค่ะ ให้เขาเป็นตัวปลานะคะ ให้ใช้รูปทรงนะคะ รูปร่างของเลขาคณิตนะคะนี่บูรณาการกับวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้ว สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะ วาดลงไปในตัวปลาแบบนี้เนาะมีวงกลมด้วยนะคะมีสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็มีครีบส่วนของครีบนะคะ
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。日の光が少しずつ空気を緩めて。
เสร็จแล้วนะคะสำหรับตัวปลา ทีนี้คุณครูจะให้ ตัวปลาเป็นวรรณะเย็นเราก็ต้องเลือกสีมาเลยค่ะ ว่าวรรณะเย็นมีสีอะไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนเอาสีออกมาเลย นี่คือสีวรรณะเย็นนะคะ บางคนกล่องเล็กสีอาจจะไม่เยอะขนาดนี้เนาะ ถ้าสีกล่องเล็กนะคะ ก็จะมีเขียวเข้มเขียวอ่อน น้ำเงิน ฟ้านะคะ ดำ น้ำตาล เท่านั้นเองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ระบายค่ะ ระบายสลับตัวปลานะคะ แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ บางคนอาจจะไม่เอาปลา บางคนอาจจะเอานก เอาไก่ เอาเป็ด เอาม้านะคะ เอามาแค่ส่วนหน้าก็ได้ เวลาระบายนักเรียนระบายนะคะ ซ้ำๆมันจะได้เข้มแล้วมันจะสวยเนาะ อันนี้ไม่ต้องระบายจับคู่สีนะคะ อันนี้ระบายสีเดียวได้เลย อันนี้คือสีเขียวอ่อน สีเขียวพาสเทลนะคะ สีเขียวพาสเทลคือสีเขียวอะไร สีเขียวพาสเทลก็คือ สีเขียวที่เกิดจากการผสมสีขาวลงไปนะคะ นี่ เราก็จะสลับสีนะคะในตัวปลาให้ครบเนาะ เพื่อความสวยงาม นักเรียนสามารถจินตนาการได้นะคะว่าตรงนี้ให้เป็นสีอะไร ตรงนั้นเป็นสีอะไร วันนี้ตรงนี้เป็นสีเขียวเข้มนะคะ หลังจากวรรณะเย็นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าคุณครูระบายเสร็จเนาะมันก็จะใช้เวลานานมากนะคะ ก็ตัดมาที่วรรณะร้อนนะคะ เราจะระบายสีวรรณะร้อนนะคะ background นะคะ รอบๆตัวปลานะคะ ซึ่งสมมุติว่าปลาครูระบายเสร็จแล้วเนาะ ดังนั้นนะคะ ให้นักเรียนระบายสลับก็ได้นะคะ ในแต่ละช่องที่เราได้ ตีตารางไว้แล้วนะคะ สำหรับงานนี้นะคะ คุณครูวินนี่ให้นักเรียนทำไปเลยนะคะ 1 สัปดาห์ แล้วค่อยส่งงานคุณครูนะคะ เป็นรวบกับวิชานาฏศิลป์นะคะ ในช่องนี้เป็นการบูรณาการ เวลาระบายนะคะ พยายามระบายอย่าให้เห็นเนื้อกระดาษสีขาวนะคะ เพราะการที่เห็นเนื้อกระดาษสีขาวก็จะเหมือนกับงานเราไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ หรือไม่เรียบร้อยนั่นเอง ว้าวว้าวว้าวเสร็จแล้ว1ช่อง ต่อไปนะคะ นักเรียนอาจจะสลับเป็นสีส้มก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของนักเรียนเลยว่า นักเรียนอยากให้ออกมาเป็นแบบไหนนะคะ แต่เราจะใช้โทนสีในวรรณะร้อนทั้งหมด สำหรับ background ที่อยู่รอบๆตัวปลา เวลาระบายสีถ้าแนวตั้งก็ให้แนวตั้งนะคะ แนวนอนก็แนวนอน สีมันจะได้ไม่สานเส้นกันนะคะ มันจะดูเรียบแล้วก็ดูสวยกว่ากันเยอะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเต็มกระดาษนะคะ แล้วค่อยนำชิ้นงานมาส่งคุณครูที่โรงเรียน และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ คือเขียนชื่อเลขที่ชั้นกันด้วยนะคะ เพราะถ้าหนูมาส่งงานแล้วหนูไม่เขียนชื่อเลขที่ชั้นคุณครูก็จะไม่สามารถให้คะแนนหนูได้ว่างานชิ้นนี้เป็นของใคร แล้วต่อไปเป็นชมพูม่วงนะคะ ก็จะอยู่ในโทนร้อนได้ ชมพูม่วงแดง โทนส้ม เราก็จะสลับไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนทำไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อยมือก็พักไปทำอย่างอื่นก่อน แล้วก็หายเมื่อยก็ค่อยกลับมาทำต่อได้นะคะ มีเวลาให้1สัปดาห์เต็มๆเลยสำหรับงานชิ้นนี้นะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนกับตัวอย่างที่คุณครูให้นักเรียนดูรูปกวางนะคะทำจนเสร็จนะคะ แล้วชิ้นงานก็จะออกมาสวยงามมาก จะสร้างความภาคภูมิใจให้กับนักเรียนของคุณครูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้เด็กมีความสุขและเพลิดเพลินกับการระบายสีวรรณะร้อนและเย็น วันนี้บ๊ายบายค่ะ